โอเคเดี๋ยวจะลอง เสี่ยงโชคดูว่า ด้านล่างนี้นะครับ ผมจะเอาคีมล็อกหมุนนะมันจะออกหรือเปล่า นะฮะลองดูนะฮะ โอ้เหลวเลย โอ้โหไปใหญ่เลยชิบหาย เงาตาย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่หน้างานของเรากันนะครับ อ่านี่เลย สองอาการนะครับอันนี้คือ ปัจจัยสำคัญคืออันเนี้ยมันไม่ดีนะครับ อันเนี้ยมันซึมนะครับ คราวที่แล้วผมก็เลย เปลี่ยนนะครับนี่ เอาอันนี้มาใส่นะฮะแล้วก็ เมียผมก็มือแหงล้ำไปนะครับก็หักแหลวไปแล้วนะฮะอันนี้ อันนี้ยังปิดอยู่นะอันนี้ก็คือว่า ผมจะไม่ไปคุยมันนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้อง ไปปิดวาล์วหน้าบ้านแล้วมันขี้เกียจนะครับก็เลยค้างไว้นี้ก่อน ผมจะตัด ตัดต่อตรงนี้ใหม่นะฮะ ตัดต่อข้างบนนี้ดีกว่านะ ตัดต่อข้างบนนี้แล้วเดี๋ยวสุบสุบลงไปใหม่นะฮะ โอเคเดี๋ยวทำให้ดูว่าเป็นไงนะฮะ อ่ะและคลิปนี้ก็จะมากับยุทธการเปลี่ยนหัวก๊อกนะครับให้เมียนะครับอ่าผมก็จะได้เปลี่ยนหัวก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็ก๊อกอันเก่ามันก็หลุไปแล้วนะ อ่าผมก็ดู ตัวนี้ฮะ มันเป็นเบ้าธรรมดานะครับมันไม่ได้เป็นเบ้าทองเหลืองผมก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเออ ผมจะซื้ออันนี้อ่าที่มันเป็นเบ้าทองเหลืองนี่นะฮะ นี่ แล้วก็จะเอานี่ออกมานะ โอเคแล้วก็อย่ามาสุบกับอันนี้นะฮะ แล้วด้านบนเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ อ่าผมก็จะซื้อนี่ไปอีกอันหนึ่ง อ่าเดี๋ยวไปดูว่าซื้อไปทำไมนะฮะ สิบบาท อ่าแล้วก็ซื้อทุกอย่างเลยตอนนี้ <laughs> เอากาวอีกอันหนึ่งอ่าสิบแปดบาทอ่า มันอย่างไปล่ำไปเรือป่ะ อ่าแล้วก็มีเทปปันเกลียวอีกนะครับเทปปันเกลียวอีกห้าบาทแล้วกัน นี่ห้าบาทโอเค ไป let's go อ่ะคลิปนี้เอาง่ายๆนะครับให้มันจบง่ายๆเราก็จะซีตรงนี้เลยฮะ อ่ะเอานะ เอานะ เฮ้ย อันนี้ว่าลงทุนไปอ่าร้อยปลายนะครับถ้าถ้าได้ซื้อ ถ้าได้ซื้อเลื่อยใหม่อีกนี่น่าจะทะลุสองร้อยนะครับ อันนี้ยังดีว่าเรามีเลื่อยอยู่แล้วนะฮะ โอ้ โอ้โห บิดเอาแล้วกันวะ ตรงนี้เราก็ต้องแต่งหน่อยนะครับเพราะว่า เราบิดมันออกมานะครับเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ย เช็ดมันทีหน่อย อันนี้ก็แต่งแล้วนะฮะ อันนี้ก็แต่งแล้วเดี๋ยวผมจะ อันนี้คือข้อต่อ ที่เราซื้อมานะครับมันเป็นหัวทองเหลืองผมเลยซื้อมานะครับ อันที่มันมีอยู่นะมันไม่ใช่ทองเหลืองนะครับก็เลยไม่ซื้อนะฮะ โอเค โอเค แล้วก็ทากาวด้านล่าง โอเค สุบมันเข้าไป โอเคตอนนี้เราก็สุบมันเข้าไปแล้วนะฮะ เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาจัดการตรงหัวก๊อกก่อนนะครับก็ เออผมจะเอานี้ออกก่อน อ่ะ ถอดหัวก๊อกเดิมออกไป โอ้โหไม่ออกเว้ย โอเค อ่านี่ฮะเราถอดหัวก๊อกเดิมออกมาได้ละ คือหัวก๊อกเนี่ย มัน มันรั่วซึมนะครับก็เลยต้องเปลี่ยน พันเทปพันเกลียวให้มันคับๆหน่อยฮะกับกับ อ่าสุบเข้าไป เดี๋ยวเอาคีมล็อกมาก่อน เราก็จะเอาคีมล็อกมาคีบนะครับอ่าทำการหมุนเข้าไป ให้มันแน่นๆนะฮะ โอเคคีบแน่นแล้วนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่อ่ะต่อไปเราจะมาใส่หัวก๊อกใหม่นะครับ ดี ไอ วาย ตัวนี้ เจ็ดสิบกว่าบาทที่ ดี ไอ วาย นะครับ อ่ะผมจะตัดก่อนอันของผมก็อย่างนี้เลย ได้ละ อ่ะที่ปันเกลียวนี่ก็ห้าบาทนะครับ เพราะเราต้องตั้งหัวให้มันตรงๆนะครับ ทำแล้วนะฮะ สุบเข้าไปนะครับแล้วก็หมุน โอเคผมซื้อมาจับเลยนะฮะ นึกว่าจะใหญ่กว่านี้ อาจจะแน่นแล้วนะ เดี๋ยวเมียผมต้องดีใจแน่ๆเลยครับว่าเออ ก๊อกใหม่มาละนะฮะแต่ก็จะเป็นอุบาทด้านบนนี้นิดหน่อยอ่า โอเคเดี๋ยวจะลอง เสี่ยงโชคดูว่า ด้านล่างนี้นะครับ ผมจะเอากีมล็อกหมุนนะมันจะออกหรือเปล่า นะฮะอ่าลองดูนะฮะ โอ้เหลวเลย โอ้โหไปใหญ่เลยชิบหาย เงาตาย ต้องไปปิดน้ำก่อนนะฮะ คือ น้ำปุ้งออกมานะครับ ผมก็เลยไปซื้อข้อต่อตรงมานะครับนี่ เดี๋ยวจะตีแล้วสุบใหม่นะครับ ไม่จบไม่สิ้นนะครับอ่ะเอาใหม่ หานี่เว้ย โอ้นี่ ซีง่ายครับซีแป๊บเดียวออกเลยนะฮะ เดี๋ยวแต่งใหม่ โอ้เก้านี่อย่ามาเหลวนะ แม่งเลย อ่ะถึงเวลาใส่ดาวนะฮะ โอเคมือควัดลงไป มือควัดลงไปแล้วก็แปดกาวนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะฮะ เอาน้ำมาจากไหนอีกวะเนี่ย สุดไปเลยนะฮะ มันไม่ออกหรอกนะฮะ เออวิท เออวิทไอ้สัตว์ มันวิดครับ <laughs> มันวิดนะครับเพราะเราต้อง ต้องขยับมาใส่ใหม่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเมียผมจะต้องภูมิใจในตัวผมเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เราซัดเข้าไปตรงนี้ละ อ่ะคือตรงนี้มันมันใส่ตรงนี้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันบิดนะครับ อ่ะเป็นไงครับ มีมือเป็นในห้อง มีแต่เสียงถอนหายใจนะครับ นี่เป็นไง เอามาห่อไปนี่นะครับนี่ กิ๊ก นี่ โอ้โหมันทึ่งอ่ะ สุดยอด อ่ะเดี๋ยวลองไปเปิดน้ำดูนะว่าเป็นไงบ้าง ออกหรือเปล่า อ่ะแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับผลงาน masterpiece ในการเป็นช่างประปาผมนะครับ นี่ฮะไม่มีรอยรั่วซึมที่ไหนเลยนะฮะ นะฮะ เช็ดก่อน ดู เป็นไงฮะนี่ฮะความ creator นะ ลองเปิดน้ำดูนะฮะ อ่า อ่ะเรียบร้อยส่งงาน เรมอนเมื่อกี่คะแนน
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอา